สวัสดีครับวันนี้ก็ช่องซีรีส์ครับ วันนี้มาดูบักบุ้ย ได้ของเล่นอะไรใหม่นะครับดูดู เฮ้ย เย่เย่เย่บิงเขาเป่าเฮ้ยตีตี เฮ้ย เฮ้ย
เออมันเป่าเอง
เฮ้ยตีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย บดบเป่าให้เด้อนี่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 
ให้มันเป่าเองเหรอเราบอกให้มันเป่าเอง
กูแห้งบ่มีเว้ย
อืมให้มันเป่าเอง อืม อืมมันเป่าเอง
นี่นี่นี่บุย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  บุย บุยบัวบาน เฮ้ย
มันไปเห็นมันเหมือน มันไม่
ไอ้สิง พี่นางให้เอาไป อันนั้นแหละ เฮ้ย ฮือจ้า ฮือจ้า เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังระวังระวัง มันแตกดิ เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า เฮ้ย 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 แตกอีกซะแม่เฮ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม เฮ้ย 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 ไปเก็บมาไปเก็บมา เฮ้ย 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 เฮ้ยจ้า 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 แตก แจกมาทัน เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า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  เฮ้ยจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจ้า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  เฮ้ยจ้านี่นี่ไปแล้ว เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า แตกใช่ไหมเฮ้ยจ้า เตะเตะ เตะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า นี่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  เฮ้ย ถึงหัว เฮ้ยจ้า เฮ้ย เฮ้ยมีการมาตีกันอีก ตีตี ตีอาดเลย ตีอาดเลย มามา เฮ้ย ตีกับหลังอีกบัดนี้ มามาเฮ้ย เฮ้ย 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 แตกโป๊ะยังเห็นตอนแตกดิ เฮ้ย เฮ้ย แฮะแฮะแฮะยายา นี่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  เฮ้ย เฮ้ย เอามามานี่อาเป่าให้มา ครับก่อน ครับครับก่อน อืม บักอ้วน อันนี้นี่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  ตีตีพอแล้วบัดนี้ นี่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 แม่ อันนี้นี่นี่อ่ะอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ดีใจยังวะ อีหยังอีหยังเอาอยู่ อยู่พูน ไปไปให้พอสิงเป้าให้ไป
บอกให้
เอาให้อาเป้าให้บ่ เอา จับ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 นี่นี่ เอาบัดนี้ดีใจหรือเสียใจบัดนี้
ตายเลย
ตียาได้บัดนี้ เอามาตียาอีกได้บัดนี้ เฮ้ย
ไม่ขาย
อหย่างเอาไปแปลลูกโป่งมาเดี๋ยวเป่าให้มา
เอาเลย
เอามาแปลมาแปลมาแปลมา เดี๋ยวเป่าให้ เอาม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 า <laughs> เวียนหัว เอาถือถือถือจับจับมึงนี่ เฮ้ย เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
ไปนอนปะลูกปะ
เฮ้ย
หยิบโทรศัพท์มา
อืม
หยิบโทรศัพท์ไงเอาหนู นุ้ยไปนอนมานุ้ย มาเลยมา ที่สอง
กูก็หยง กูก็หยง
ปล่อยเลยปล่อยลงปล่อยลง เบิ่งให้มันเบิ่งก่อนให้มันเบิ่งก่อน
นี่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 บุ้ยบุ้ยบุ้ย
อุ้ยลงเลย
เออชีดเป้าให้น้องเร็วๆให้หลานเร็วๆเป้าให้หลานเนี่ยเอาให้ชีดเป้าให้ชีดเป้าให้ชีดเป้า
เบาเลยเหรอแกเออ
เป้าให้
เบาแล้ว
เป้าให้เนี่ยเร็ว จูบก่อนจูบจูบก่อนไป ไปไปจูบไปจูบอาซีดก่อนไปจูบอาซีดก่อนมาสั่นอาซีดบ่บ่เป่าให้ดิ เอาเป่าแล้ว โคตรเจ็บอ่ะ เฮ้ย
เออ มันก็นี่ไหม
ขอตัวลาไปเป่าให้บักเว้ยนะครับ
เอาอีกแล้ว
ล่าเว้ยล่าล่า
คลิปแล้วนะ
ล่าลูก
คลิปแล้วสิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องซีเหรียญด้วยครับขอบคุณครับ
ลาบลูก